ไม่จับเชือกไง ฮะ เพราะว่า
ไม่ไกล
อ๋อ งั้นมึงไม่ต้องแล้ว มันไม่ด้านนี่หว่าไอ้ตัวนี้มีด้านมาละ ตัวนี้ไม่เป็นเลย
กรรไกรมันแก่แล้วนะกรรไกรมันก็เริ่มแล้วนะลูกค้า ช้าหน่อย ไกรมันแก่แล้วอ่ะ
กรรไกรกรรไกรเริ่มไปตามคนตัดแล้ว
กรรไกรมันแก่แล้ว ป้ายนี้นะจ๊ะกุระซากุระ
จะระหว่างลงที่หลัง
อะไรโอ้โห
คลุมยาว
อ๋อ
ป้ายซากุระเขาก็จะมีแท็กอย่างนี้นะ
ญี่ปุ่นเหรอ
ข้างในเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ เนี่ย เป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ
เหมือนกันหมด
ไหมพรมนะคะ ตัวนี้เป็นเดรส เดรสยาวคลุมยาวนะคะ
เคสดีแล้ว
เสื้อคลุมยาวเหรอ
ตัวนี้คลุมค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเดรส ตัวนี้เคยรีวิวแล้วนะ
เคยรีไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะนี่รอบรอบที่ส้องนะ
เคยรีแล ว มีอีกรอบหนึ่ง มีทั้งเดรสทั้งคลุมนะคะ เป็นเดรสไหมพรมเนาะ รหัส เค โอ ซี ค่ะตัวนี้ สามพันห้าร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยจ้า
สภาพสวยมากครับสภาพใหม่ครับ
อ้าวเดรส ข้างในป้ายจะเป็นแท็กของญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า กล้องไม่ชัด ไปนอน ไปนอนเว้ย
น่ารักลูกค้าดู
น่ารัก เดรสไหมพรมนะคะ สีดำตัวนี้
ยังไม่ง่วงนอนครับยังไม่ง่วงนอน
รุ่นนี้จะมีพวกแบรนด์กรูกับ Uniqlo เยอะนะคะ ลูกค้า กรูกับ Uniqlo เยอะข้างในป้ายจะเป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้ หมดเลยเนาะ
เฮ้ยนี่เก๋มากเลยดู
เก๋
ดูลายเขาก่อน
ตกลงเป็นเดรสหรือว่าเป็นเก๋
มีเดทผสมเก๋ค่ะ อุ้ยโอ้ยว่าโทรศัพท์หล่น
เดรสมี hood อ่า
นี่มีพงมีฟู้ดด้วยนะลูกค้า
เดรสไหมพรมนะคะ มีทั้งหนาทั้งบางเนาะ เนี่ย ข้างในป้ายเป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้หมดเลยเนาะลูกค้า
โอ๊ะ มีปูฟ่องนะลูกค้าดู ปึ๊บ
เดรสไหมพรม ต้องแบบจัดทรงหน่อยนะลูกค้า มันอาจจะจัดทรงยากนิดนึง
อืมดูเก๋ดูกระดุมเขาก่อนลูกค้า
แฟชั่นอันนี้ซ่ามาก ไปลุ้นแบรนด์กูกับ Uniqlo เอานะคะ โอ้ย
เนี่ยกูจะไปหลอกจริงแม่ จะหลอกหลอก บ้านกูเหรอ เหี้ยมึงไม่รู้จักบ้านมันอยู่ตรงนี้
ป้ายห้อยอย่างนี้นะ นะคะ
รู้จักบ้านกูเหรอ
สวยนะ ผ้าใหม่ลูกค้าค่ะ
อืมสะอาด นี่อะไรแบรนด์กูเหรอแบบนี้
มันไม่ แบรนด์กูกับแบรนด์มึง มีอยู่สองแบรนด์นะคะ กูกับมึง ติดกระดุมตรงไหนเนี่ย ทำไมกระดุมอันนี้ทำอะไรอ่ะ นี่หรอ
แปะนะเออไว้โก๋เก๋ เก๋กันอะไร ไปหงไปหอย
เดรสไหมพรมนะคะ ลูกค้ามาแล้ว มาแล้ว มีทั้งเดรสทั้งคลุมนะคะ แล้วจับทรงอีกทีนึงนะ
โอ้ย สายเดี่ยวเขายังมีเลย
ใส่เดี่ยวเสียวหลุดไม่เสียวก็ลูอุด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 
เออ นี่มัดอุ๊ยอะไรอุ๊ยว่า
อารมณ์คล้ายๆมินิเดรสนะ
ไอ้พวกรองเท้าให้กูหน่อยดิบ้าเอารองเท้ากูไป ว่า
มีทั้งบางทั้งหนานะแล้วค่ะลูกค้า
กูเลยพูดแล้วไง
Uniqlo Uniqlo
หารองเท้าตัวเองไม่เจอมาเอารองเท้ากูใส่ซะละ
เป็นเดรสไหมพรมนะคะ ลูกค้าเดรสไหมพรมนะซื้อสองลดห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะ เดรสยาวเดรสสั้นผสมกัน ข้างในป้ายจะเป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้นะ
ยาวมากยาวน้อยลูกค้า
แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าอันนี้ยาวมากเลย ยาวมากยาวน้อย
ผสมกันไปนะนี่
โอ้ย หลังป้าไปแล้วจ้า
อุ้ยเก๋
นี่น่ารัก ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวมากดูตาดูดิ
เออน่ารักน่ารักขอเธอตัวนั้น ขอเนี่ยไปชายทะเลก่อน
ตาขอใส่ไปทะเลจ้า
ไปทะเลจ้าจมแล้วไม่ต้องคืน
ใส่ไปทะเลเนี่ยเป็นป้ายญี่ปุ่นอย่างนี้หมดเลย
อึ๊บ น่ารัก
นี่
มันจะยับหน่อยนะลูกค้าดูยากนิดนึง ไม่ค่อยเป็นทรงนะเพราะมันยับ
ดูไม่รู้เรื่องเลยอะ
เออ มันยับลูกค้า
เป็นเดรสไหมพรมนะคะเดรสไหมพรม
มันต้องใช้อะไรปะวะ บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอะ
อันนี้ยาว ก็มากระสอบมาใส่ ข้างในจะเป็นป้ายของญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะที่ลูกค้าดูเอานะ
กงแก๊ปก็มีแก๊ปนะ
กูกับ Uniqlo จะเยอะนะคะ
มีกงมีแก๊ปด้วยนะลูกค้า นี่แก๊ป
จะโดนจับ
นี่ก็แก๊ป รอนะ
ลูกค้ามองเห็นหรือเปล่าเหอะ ถ้าส่งปลายทางประมาณสองร้อยค่ะ
เป็นยัง ติดอะไร
ลูกค้า จะมารับก็ได้ส่งก็ได้ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
ผ้าเขาใหม่นะหอมมาก
พวกนี้จะเป็นแบบญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะป้ายข้างในจะเป็นป้ายญี่ปุ่นเกือบทุกตัวเลยลูกค้าค่ะ
ผ้าสะอาดลูกค้า ผ้าเขาใหม่มากลูกค้า
ทุกตัวเลยดีกว่า
เปิ้ลอยู่งั้นเลยไม่ต้องมาหรอก
หอมมากนะผ้าเขาหอมมาก
ผ้าเขาสะอาดลูกค้า
ได้กินสาวญี่ปุ่นเลย
ได้กลิ่นสาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น กินจักรแล้ญี่ปุ่นด้วย
ได้กลิ่นสาวญี่ปุ่นเลยเหรอ
ได้กินสาวญี่ปุ่นเลยอะ
เดรสไหมพรมค่ะตัวนี้ลูกค้าเดรสไหมพรม
รู้ได้เลยว่าสาวญี่ปุ่นเขา น่ารักสะอาดสะอ้านจริง
สะอาดสะอาดคนญี่ปุ่นใส่เสื้อผ้าสะอาด เดรสไหมพรม
นี่
เค โอ ซี มาแล้วตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ กูกับ Uniqlo เยอะมาก
เท่าไหร่คะกระสอบหนึ่ง
สามพันห้า ซื้อสองลดอีกห้าร้อยบาท
โอ้โห ไม่ถูกขนาดนั้นต้องจัดต้องจัด
เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยอ่ะ
ต้องจัด เออมาจัดไม่ได้แล้วนะ
คุ้มแน่นอนนะคะ ตัวนี้งานขายดีเดี๋ยวจะมีติดวันที่วันหยุดยาวแล้ว
นี่ ซีพี
ต้องจัดแล้วนะลูกค้านะเดี๋ยวหยุดเราไม่ได้แล้วเด้อ
ลูกค้า จะติดวันหยุดยาวเลยต้องมีขึ้นดอยขึ้นเหนือขึ้นแล้วโอ้ยแม่คะนิ้งก็มาแล้วนะ
เออ
ข่าวออกแล้ว หนาวฟันออกปากเลย
เฮ้ย
อ๋อบ้านเราก็ออกแล้วจะออกหูออกปากหมดแล้วบ้านเราก็หนาวมาก
ร้อนนะ
หนาวฟันออกปาก ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ พี่หรืองานกระสอบจะมารับมาเลือกที่หน้าร้านมารับที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ส่งวินส่งแก๊ป
สะอาดลูกค้าผ้าเขาสะอาดมาก
ด่วนเหมาคันลาลามุฟได้หมด ลูกค้านัดเวลาได้นัดรับได้ทั้งวันนะคะ หรือส่งเอกชนก็มีเหมือนกันทั่วประเทศเลยนะคะ ส่งออกลาวส่งออกพม่าได้หมดเลย
ต้องจัดต้องเอฟแล้วนะ
ใช่ได้หมด
นี่ดู เก๋
ตัวนี้แดงยาวๆก็สวยดีนะคะนี่ลูกค้าดูดิ น่ารักข้างในจะเป็นป้ายญี่ปุ่นหมดเลยเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ
เก๋นะจ๊ะไปนี่นะนี่ไปญี่ปุ่นนะ